สวัสดีครับ คนอย่างฉันจะเป็นเจ้าของโครงการได้ยังไง ใครเคยคิดหรือพูดอย่างนี้กับตัวเองบ้างครับ ถ้าใครคิดแล้วพูดอย่างนี้กับตัวเอง นั่นหมายความว่าเรากำลังกดตัวเองลง เราประเมินตัวเองต่ำจนเกินไป สิ่งที่เราคิดและพูดกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะกลายเป็นจริงครับ ทำไมไม่ลองพูดแบบใหม่กับตัวเอง ฉันจะเป็นเจ้าของโครงการได้ยังไงวะ ฉันสามารถเป็นเจ้าของโครงการได้ ฉันคือเจ้าของโครงการตัวจริง ฉันคือเจ้าของโครงการ Enjoy Home ทำไมพูดอย่างนี้กับตัวเองบ้าง จริงไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเพื่อปลดปล่อยศักยภาพของทีมงานเราทุกๆคน ดีไหมครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นสิ่งดีที่เราจะต้องส่งต่อ คนอย่างฉันจะเป็นเจ้าของโครงการได้ยังไง จะมาสร้างบ้านขายได้ยังไง ข้อหนึ่ง พูดแบบใหม่กับตัวเอง เลิกพูดแบบว่าประเมินตัวเองต่ำ ดูถูกตัวเอง กดตัวเอง พูดลบๆแย่ๆกับตัวเอง บั่นทอนจิตใจตัวเอง เลิกพูดแบบนี้กับตัวเองได้แล้วครับ เราพูดอย่างนี้กับตัวเองมันนานจนเกินไปแล้ว เปลี่ยนไหม ฉันเป็นเจ้าของโครงการ ฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี ฉันเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดี ฉันเป็นผู้นำองค์กรที่ดี ฉันคือคนที่พัฒนาศักยภาพของตัวเองในทุกๆวัน ฉันมีเวอร์ชั่นที่เจ๋งที่สุดในรูปแบบและสไตล์ของฉัน พูดแบบใหม่กับตัวเอง ข้อต่อไป เลิกดูถูกตัวเองได้แล้วครับ ไม่มีประโยชน์เลย และไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องดูถูกตัวเองเพื่อให้เราดูด้อยค่า เราดูแย่ เราดูประมาณว่าไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องกระเสือกกระสน ไม่เห็นจำเป็นแล้ว เรามีพลังอำนาจเหมือนกับคนอื่น ถ้าเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ ข้อต่อไปนะครับ ให้ทีมงานเราหาหลักฐานดิว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำจะเป็นจะมีเนี่ย มันมีใครบนโลกใบนี้เคยทำได้ไหม และทำไมเขาถึงทำได้ หาคนที่เขาทำได้ แล้วเราไปเรียนรู้ ขอคำปรึกษาได้ยิ่งดี ไปอยู่ใกล้เขา ไปอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมแบบนั้น หรือเสพข้อมูล ดีๆของเขา ยกตัวอย่างเราสนใจอยากที่จะสร้างบ้านขาย เราก็ต้องพาตัวเองไปติดตามเพจ ของโค้ชเดี่ยว ไปติดตามเพจของทีมงานที่เขาสร้างบ้านขาย โค้ชกูรูต่างๆที่เขาสร้างบ้านขาย เพื่อเรียนรู้เพื่อซึมซับว่าเขาทำยังไงเขาคิดยังไงเขามีวิธีการตัดสินใจยังไง มันมีคนทำได้ไหมและผมเชื่อแล้วก็ตอบได้ตอนทันทีตอนนี้เลยว่ามันมีคนทำได้ครับ ไม่ว่าเราจะคิดอะไรอยู่ก็แล้วแต่หรืออยากจะเป็นอะไรอยู่ก็แล้วแต่ตอนนี้มันมีคนทำได้ ข้อต่อไปนะครับ ตัดสินใจเอาจริง คนอย่างฉันจะสร้างบ้านขายได้ยังไงคนอย่างฉันจะเป็นเจ้าของโครงการได้ยังไง เลิกพูดแบบนี้และตัดสินใจเอาจริงซะ กล้าที่ตั้งเป้าหมายใหญ่นะ เป้าหมายใหญ่ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง เปลี่ยนโลก จะต้องทำอะไรที่เรา แบบ มันสุดๆไม่เคยทำอะไรประมาณนี้ไม่ต้องถึงขั้นนั้น กล้าที่จะออกจากเขตความสบายเดิมๆยกตัวอย่างใครที่ไม่เคยกล้าโทรหาเจ้าของที่เลยจงกล้า ใครที่ไม่กล้าออกหน้ากล้องเลยจงกล้า การที่เรากล้าออกจากเขตความสบายเดิมๆตามเป้าหมายใหญ่ที่เราคิดไว้ นั่นก็คือการกล้าคิดใหญ่แล้วครับ โอเคไหมครับ ตัดสินใจเอาจริงซะ เอาจริงขอหมายเลขหนึ่งนะครับเอาจริงขอหมายเลขหนึ่งหน่อย ขอหัวใจรัวๆนะครับเอาจริงขอหัวใจรัวๆนะครับเย้สุดยอดมากๆนั่นแหละครับเอาจริงพูดกับตัวเองเลย นับตั้งแต่วินาทีนี้ ฉันตัดสินใจเอาจริง ฉันจะเป็นเจ้าของโครงการตัวจริง ฉันจะออกกำลังกายอย่างจริงจัง ฉันจะตื่นตีห้าอย่างจริงจังฉันจะอ่านหนังสืออย่างจริงจังฉันจะโทรศัพท์หาเจ้าของที่อย่างจริงจัง ตัดสินใจเอาจริง ในเรื่องดีๆของชีวิตของเรา เรียนรู้เท่าที่จำเป็นอย่าเยอะข้อต่อไป เรียนรู้เท่าที่จำเป็นอย่าเยอะเพราะถ้าเยอะ ไม่ได้ลงมือทำครับผม ออกดูที่ดินไปด้วย เจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ดินไปด้วยสรุปแบบบ้านจากโครงการอื่นๆในพื้นที่ไปด้วย 3D มาแล้วเริ่มที่จะขายไปด้วยยังไม่มีที่ดินยังไม่มีเงินทุนไม่เป็นไร เรียนรู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ action หาหนทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับเราถึงจะได้ลงมือทำ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกขั้นบันได ถึงจะเริ่มก้าว เฮ้ยฉันจะต้องรู้ก่อนว่าตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวที่ 1,000 มันมีอะไรบ้าง ไม่ได้ทำหรอกครับถ้าคิดอย่างนั้น ข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกัน จงรักษาความคิดใหญ่ของเรา ไว้เสมอ ระหว่างทางอาจจะต้องเจอบททดสอบ เจออุปสรรค เจอการ ตัดกำลังใจ เจอคำดูถูก เจอคนข้างๆอาจจะบั่นทอนจิตใจมีปัญหาบ้างอะไรบ้าง เจอแน่นอน แต่จงรักษาความคิดใหญ่ของเราไว้ เฮ้ยยังไงฉันก็จะไม่ปล่อยมือจากคำว่าเจ้าของโครงการ ยังไงฉันจะไม่ปล่อยมือจากความฝันของฉัน ยังไงฉันจะต้องไปต่อยังไงฉันจะต้องทำได้ยังไงฉันจะต้องสำเร็จ ยังไงฉันจะต้องเป็นต้นแบบให้กับน้องบอสน้องเบสให้ได้ รักษาความคิดใหญ่ไว้ เคล็ดลับของการรักษาความคิดใหญ่นะ ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจของเราเลยครับ ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจของเราเลย เข้าก็ใหญ่ ออกก็ใหญ่โอ้โห มันดีมากๆ ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา ฉันคือคนที่คิดใหญ่ ฉันจะรักษาความคิดใหญ่ของฉันไว้ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าใครจะมาบั่นทอนจิตใจตัดกำลังใจฉัน ไม่เป็นไร ฉันจะยืนหยัดและคิดใหญ่ต่อไป ถ้าผมไม่กล้าคิดใหญ่วันนั้นคงไม่มี Enjoy Home วันนี้และคงไม่มีโค้ชเดี่ยววันนี้ และคงไม่มีสิ่งดีๆวันนี้ ทุกคนจะเรียนรู้จาก ต้นแบบที่เขาคุ้นเคย เรามาสร้างต้นแบบสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงตระกูลของเราดีไหมครับ คนอย่างฉันจะมาสร้างบ้านขายได้ยังไงจะมาเป็นเจ้าของโครงการได้ยังไง เลิกพูดแบบนี้กับตัวเอง ฉันคือเจ้าของโครงการฉันคือเจ้าของโครงการ อย่าไปมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย